สามแอปสำคัญที่คนทำออนไลน์ต้องมีทุกคนนะครับ ลองมาดูกันว่ามีแอปอะไรบ้าง แอปที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำคัญมากคือแอป KineMaster หรือว่าแอป KineMaster นะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่ใช้ตัดต่อในโทรศัพท์นะครับ ตรงอ่าเลยขึ้นขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ KineMaster ใครที่ทำออนไลน์ตอนนี้ เเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปตัดต่อใน โน้ตบุ๊กหรือว่าใน MacBook แล้วนะครับผม KineMaster คือแอประดับโลกนะครับที่ใช้กันนะครับ เราสามารถใช้งานฟรีก็ได้หรือว่า หรือว่า ในการจ่ายเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีได้นะครับ รายเดือนก็แค่เดือนละหนึ่งร้อยสิบแปดบาท ถือว่าคุ้มมาก นะครับ แล้วก็เป็นรายปีก็ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทนี่แหละนะครับ คุ้มกว่านะครับ ทุกวันนี้ผมใช้แอป KineMaster หรือว่า KineMaster นี่แหละนะครับ ที่ตัดต่อทุกๆอย่างลงใน ในเพจนี้นะครับ ลองเข้าไปดูแต่ละแต่ละคลิปดูนะครับ อันนี้หมดเลย แล้วก็แอปที่สองคือแอป Background Eraser นะครับ Background Eraser Background Eraser เนี่ยจะเป็นแอปที่ เขาจะใช้ เอ ไอ นะครับคำนวณ สามารถตัดฉากหลังให้เราได้นะครับ สมมติว่าเราถ่ายตัวเรากับ back หลังในสตูดิโอนะครับสตูดิโอไม่ว่าจะเป็นฉากเขียว ฉากดำฉากสีอะไรที่ เราสามารถ ตัด background หลังออกได้ทันทีเลยนะครับ โดยไม่ต้องมาค่อยๆเล็มค่อยๆตัดออกเหมือนใน Photoshop หรืออะไรประมาณนี้นะครับ แอปนี้ถือถือว่าทำงานง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ อีกแอปหนึ่งที่สำคัญ ไม่น้อยกว่ากันก็คือแอป Pixabay นะครับ Pixabay เนี่ยเดี๋ยวดูดูหน้าตานะครับ Pixabay เป็นแอปที่จะมีรูปฟรีนะครับดูหน้าตาของแอปนะครับ จะมีรูปฟรีแบบ เอช ดี เลยนะครับ ให้เราเลือก สมมุติว่าผมจะเลือกคำว่า กีตาร์นะครับผมสมมติว่าผมจะเลือกคำว่ากีตาร์กด search ไปเลย ดีกว่าที่เราจะไปค้นรูปใน Google เพราะว่ามันจะมีรูปที่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ติดลิขสิทธิ์อีกไม่พอรูปจะเบลอนะครับ แต่ว่าในอ่าดูนี่นะครับ Background Eraser เนี่ย จะมีรูปที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เป็นรูปฟรีเขาให้โหลดฟรีนะครับ นี่สมมติว่าเราเลือกรูปนี้ปุ๊บ มันจะเป็น Full เอช ดี เลยนะครับ เราเลือกปุ๊บ เราก็กดดาวน์โหลดข้างบน ตรงตรงรูปลูกศรข้างบนซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แบบนี้ นะครับ แล้วรอรอเขาโหลด นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรา เราก็เอาไปใช้ตัดต่อในงานของเราได้เลยนะครับ เอาไปอัพทำเป็นรูปโปรไฟล์หรือว่าอะไรก็ตามได้หมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับสามแอปนี้ยังมีแอปอื่นอีกนะครับ แต่ว่าสามแอปเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่าเราไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กไม่ต้องใช้ พี ซี ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อวิดีโอในการทำอะไรต่างๆนะครับ เพราะก็ขอแนะนำนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปผมจะมาสอนวิธีทำแต่ละแอปนะครับ ผมคอยติดตามแล้วกันนะครับ ในเพจนี้ Bird Agape สอนออนไลน์นะครับผมแล้วก็ YouTube นะครับ YouTube เบิร์ดออนไลน์รวมไปถึง TikTok ก็เบิร์ดออนไลน์ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ